สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันจันทร์ที่ 3 มิถุนายน จัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะ วันอังคารที่ 4 มิถุนายนเนาะ ของถึงลูกค้าประมาณวันพุธพฤหัสหรือศุกร์ไม่เกินนี้นะคะ ส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้นะจ๊ะ ลูกค้าทางภาคใต้ก็อาจจะถึงประมาณวัน พฤหัสศุกร์ส่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะละแวกใกล้เคียงกันก็จะถึงวันประมาณพุธพฤหัสไม่เกินนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นโปรเคลียร์ตู้เนาะไม้ราคาหลักสิบนะคะ เดี๋ยว มันจะมีแค่2ชนิดที่ราคาไม่เหมือนเขาเนาะส่วนต้นอื่นๆให้ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงค่อยๆไล่ดูเนาะว่ามีอะไรราคาไหนบ้าง สนใจต้นไหนนะคะ ก็จดชื่อไม้นะคะที่ต้องการนะโทรหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะจ๊ะ สแกน QR Code ไลน์มุมนี้ก็ได้ ใครมีเฟซทักเฟซได้ค่ะ ใครมีไลน์ทักไลน์ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวจดชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้ ถ้าโทรแล้ว1ครั้งแม่ค้าไม่รับสายรบกวนโทรย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะบางทีแม่ค้าไม่ได้พกโทรศัพท์ตลอดเวลานะคะ และเครื่องที่รับออเดอร์ไม่ใช่เครื่องหลักของแม่ค้าแม่ค้าไม่ได้พกไปด้วย บางทีเดินเข้าสวนจังหวะนั้นพอดีเดินไปตักข้าว เดินไปทำกับข้าว จังหวะลูกค้าโทรมาพอดีนะคะ ก็ไม่ได้รับก็ขออภัยด้วยยังไงลูกค้ารบกวนโทรย้ำมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อได้ยินเสียงแล้วจะได้รีบวิ่งขึ้นมาได้ทันนะคะ หรือบางครั้งโทรมาแล้วไม่ได้รับสายนะคะ บางครั้งก็ติดสายของลูกค้าท่านอื่นอยู่ ก็คือมีลูกค้าสั่งทางไลน์ก็คือเขาก็โทรไลน์ด้วย สั่งทาง Facebook เขาก็ Messenger โทรเข้ามาด้วยอย่างเงี้ย แล้วแม่ค้าตอบคนเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไล่ตามลำดับค่ะ นะคะ ไล่ตามลำดับ เพราะว่าแม่ค้าถ้าคุยอันนี้อยู่แล้วเห็นแล้วว่ามีสายเรียกเข้า ถ้าจบการสนทนาตรงนี้แม่ค้าก็จะโทรกลับสายนั้นๆ ใช่ไหมลูกค้าที่แม่ค้าโทรกลับหลายท่านมีใช่ไหมจ๊ะ แต่จะมีบางท่านที่โทรมาแล้วแม่ค้าไม่เห็นจริงๆว่ามีสายเรียกเข้ามานะคะ บางทีขึ้นมาแล้วไม่ได้ดูที่โทรศัพท์ก็คือรับตอบแชทต่อเลย เพราะฉะนั้นถ้าโทรมาแล้วไม่ได้รับโทรย้ำอีกทีนะคะ โทรย้ำอีกที เพราะว่าเราก็ต้องต่างมีภารกิจไปทำนู่นนี่นั่นกินข้าวบ้างหิวข้าวบ้างปวดท้องบ้างเข้าสวนบ้างอะไรแบบนี้เนาะนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นโทรย้ำมาหรือเอาให้ง่ายที่สุดเลย ทักไลน์พิมพ์สั่งได้เลยง่ายมากๆนะคะ เพราะยังไงแม่ค้าต้องมาเช็คแชทอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าจะโทรจริงๆรบกวนโทรย้ำแม่ค้าหน่อยนะคะ โทรย้ำเลยถือสายยาวๆเลยไม่เอาแบบตึ๊ดเดียววางตึ๊ดเดียววาง อันนั้นแม่ค้าจะไม่ได้ยินนะคะ ถือสายยาวๆเลยสัก2ครั้งนะคะ ยาวๆสัก2ครั้งเดี๋ยวแม่ค้าได้ยินได้รีบมารับสายลูกค้าได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนไปดูบอนสีพามาดูใบก้ามปูนะคะใบก้ามปูแม่ค้าจะแพ็คแบบนี้นะคะยังมีของอยู่นะจ๊ะสั่งได้เรื่อยๆส่งวัน อังคารนี้พร้อมกันนะคะพร้อมกันหมดเลย1กล่องนะคะก็จะแพ็คทั้งหมด1กล่องบรรจุ5กิโลนะคะโอนอยู่ที่130บาทปลายทางอยู่ที่170บาทนะคะปลายทางถ้ารับ10กิโลจะอยู่ที่300บาท นี่ จะแพ็คเป็นถุงละ1กิโลแบบนี้นะคะอันนี้ที่เห็นนี่คือถุงละ1กิโลนะ จะแพ็คให้เป็นแบบนี้ทั้งหมด5ถุงนะคะ5ถุง โอน130เป็นราคารวมส่งให้แล้วนะคะต่อ5กิโลเนาะปลายทาง170บาทต่อ5กิโลเช่นเดียวกันปลายทางรับ10กิโลก็จะอยู่ที่300บาทนะคะใบผุดำสวยนะคะผุดำธรรมชาติแบบนี้เลยลักษณะให้ไปหยาบๆแบบนี้นะคะไม่ได้ผสมแกลบไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวแต่อย่างใดนะคะนี่จะใช้ดีรับไปแล้วพร้อมใช้งานได้เลยใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยกรีดไม่ต้องไปตากไม่ต้องไปผึ่งไม่ต้องอะไรแล้วทั้งนั้นรับไปแล้วพร้อมใช้งานได้เลยนะคะลักษณะเลือกชั้นส่วนที่ดีที่สุดมาให้มันเป็นส่วนที่อุ้มน้ำเก็บความชื้นได้ดีนะคะแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปมันจะทำให้รากเขาชอนชัยหาสารอาหารได้เรื่อยๆ นะจ๊ะ ก็สังเกตดินที่บ้านดูว่าถ้ามันเป็นเลนนะคะหรือเละแน่นเหมือนดินเหนียวแล้วอันนั้นคือดินเสื่อมสภาพหมดสารอาหารเราก็ทำการเอาดินตัวเนี้ยไปเปลี่ยนไปเพิ่มสารอาหารให้เขาใหม่หรือมองดูเอ้ยดินฉันยังดีอยู่ยังไม่เห็นยุบเลยแต่แหงนดูรากทะลุกระถางนะคะถ้ารากทะลุกระถางแล้วก็คือ มันหาสารอาหารไม่เจอแล้วมันเลยลงมาแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าก็ up size ที่มันใหญ่ขึ้นก็ขยายเขาขยายไซส์กระถางก็เพิ่มดินตัวใหม่เข้าไปนะคะเขาจะได้หาสารอาหารได้ มากขึ้นเยอะขึ้นนะคะ มาดูกันค่ะบอนสีนะคะคลิปนี้มีอะไรบ้างกระถาง4นิ้วทั้งหมดนะจ๊ะเป็นโปรเคลียร์ตู้เนาะให้ราคาเดียวกัน39บาทหมดเลยแต่จะมีแค่2ต้นที่ราคาไม่เท่าเขานะคะก็จะมีเป็นตัวนี้กับตัวไอ เพชรบ้านปทุมยังไม่ป้ายเนาะอันนั้นก็คือให้ราคาต่างกันนะจ๊ะเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆลูกค้าก็ค่อยๆดูเอาละกันเนาะขั้นต่ำแม่ค้าขอ3ต้นขึ้นไปจัดส่งให้นะจ๊ะค่าส่งเหมา50บาทนะคะสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยเริ่มที่ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสาววารินนะคะสาววาริน39บาทนะคะคลิปนี้39บาททุกต้นยิ่งโตยิ่งสวยนะคะสาววารินขยับมาตรงนี้อันนี้ที่ว่าราคาไม่เหมือนเขาเนาะอันนี้ขออยู่ที่50บาทหนุมานสืบมะคานะคะเขาเป็นไม้ป้ายมาแล้วแบบนี้มีอยู่แค่5ต้นนะคะมีอยู่5ต้นขออยู่ที่50บาทนะคะหนุมานสืบมะคา อันนี้ศรัทธาศูนย์จ้ะ ศรัทธาศูนย์เอาไป39 บาทเช่นเดียวกันมีแค่4ต้นสุดท้ายกัดสีกัดลายมาแล้วนะ ขยับมาตรงนี้เป็นพัทยานะคะพัทยาก็ไป39 บาทมีอยู่แค่2ต้นสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นศิลาเพชรแผลง ศิลาเพชรแผลงนะคะพื้นเขียวแต่เขากัดหน้าแดงไปเรื่อยๆนะคะ งานกระดูกแบบนี้เลยนะคะ39 บาทมีอยู่4ต้นเนาะ อันนี้ก็ไม่เท่าเขาอันนี้ไม่ใช่39เนาะอันนี้จะเป็น สักกนิมิตนะสักกนิมิตให้ไป25 บาท1 2 3 4 5มีอยู่5ต้นนะสักกนิมิตนะคะเป็นตัวแผลงมาจากมัคควานพรหมฤาษีนะคะแก๊งเขาจะมี3ตัวที่แผลงออกมาจากต้นเดียวกันก็คือมัคควานรังสรรค์พรหมฤาษีแล้วก็สักกนิมิตนะคะตัวนี้เป็นสักกนิมิตให้ไปที่25 บาท ด้านหลังหงดรุณนะคะเป็นฟอร์มกอมีอยู่3กระถาง เป็นฟอร์มกอมีอยู่3กระถางนะจ๊ะไป39 บาทเป็นกอทั้ง3กระถางเลยนะ39 บาทเริ่มกัดลายมาแล้ว ตรงนี้นะคะมีแค่2ต้นเนาะชื่อว่าจอมพลนี่ตอนแรกขายว่าไม่ทราบชื่อตอนนี้ทราบชื่อแล้วนะใครรับไป ก่อนหน้านี้ก็เขียนชื่อปักได้เลยชื่อว่าจอมพลนะคะโตขึ้นสวยโตขึ้นสวยหน้าเขาสวยนะจ๊ะมีอยู่2กระถางจ้ะ39 บาท ด้านหลังตรงนี้ณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ติดด่างมาแล้วนะมีเชื้อด่างนะคะมีเชื้อด่างทุกต้น39 บาทเช่นเดียวกันด้านหลังตรงนี้คือขวัญดาวนะคะขวัญดาวจะเป็นฟอร์มพุ่งๆตรงๆก้านแข็งกว่าพวกพันดาวนะแต่กัดเม็ดลายเหมือนกันพื้นใบก็จะออกสีเขียวอมเหลืองอะจ้ะขวัญดาวแล้วก็กัดเม็ดสีแดงๆเนาะมีอยู่5ต้น39 บาท ด้านหลังตรงนี้กำเนิดทรัพย์นะคะมีอยู่4ต้นเอาไป39 บาทเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะคะเป็นเพชรบ้านปทุมนะแต่ยังไม่ป้ายออกหน้าเปิดๆด่างๆแบบนี้นะคะเอาไปที่25 บาทมีอยู่5ต้น ขยับมาตรงนี้อีกหน่อยนึงไวไปไหมลูกค้าค่อยๆดูเด้อดูไม่ทันก็ไอเลื่อนด้านล่างอ่ะย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาได้มันกอได้นะจ๊ะเพราะที่เห็นนี่เป็นคลิปนะจ๊ะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเป็นคลิปลูกค้าสามารถดูได้ตลอดเวลาเลยเอาขยับมาด้านหลังตรงนี้เป็นสาวนครชัยศรี1 2 3 4 5มี5ต้นก็จะสะกิดติดด่างแบบเนี้ยมาแล้วทุกต้นนะคะเนี่ยสะกิดติดด่างแบบเนี้ยมาแล้วทุกต้นให้ไป39 บาทเช่นเดียวกันด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าปัทมราชนะคะมีอยู่4ต้นเนาะ39 บาทจ้ะและสุดท้ายของเราเป็นหลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิมเอาไป39 บาทเช่นเดียวกันตับเกจินะคะ วันนี้ก็จะมีมาประมาณนี้นะคะลูกค้าเมื่อวานที่สั่งไว้แม่ค้าลงกล่องแล้วเรียบร้อยเนาะวันนี้ใครสั่งเพิ่มรับเพิ่มขออนุญาตแยกไปอีกกล่องหนึ่งนะจ๊ะค่าส่งเหมา50 บาทเท่านั้นนะคะสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยขั้นต่ำขอสัก3ต้นขึ้นไปแพ็คจัดส่งให้นะคะก็คือ39 บาททุกต้นนะคะยกเว้นต้นนี้อันนี้25นะคะเพชรบ้านปทุมยังไม่ป้ายแล้วก็มีสักกะนิมิตนะคะอันนี้25แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ หนุมานสืบมะคานะคะตัวนี้ขอ50 บาทเนาะนะคะที่เหลือก็ราคาเดียวกัน39นะจ๊ะโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ สนใจต้นไหนเห็นช่วงเวลาใดเห็นคลิปช่วงเวลาใดก็แล้วแต่สามารถพิมพ์เข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะว่ายังมีอยู่ไหมบางอย่างก็มีจำนวนนะจ๊ะได้ไหมคะไปเดินเดินดูให้ถ้าในคลิปมันหมดนะคะเดี๋ยวลองเดินดูให้ถ้ามีก็เดี๋ยวจะได้ส่งรูปให้ดูในไลน์ได้นะคะ เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะเช่นเคยจ้ามีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสนใจใบก้ามปูสั่งได้เด้อไม่ซื้อบอนสีไม่เป็นไรสั่งใบก้ามปูได้นะรีบๆสั่งนะเดี๋ยวของหมดเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางไม่ทันหน้าฝนเด้อนะคะโอเคจ้าบ๊ายบายค่ะ